เจ็ดเก้าศูนย์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อ้อมถูกหวยนะคะ ถูกเลขโต๊ดสามตัวนะคะ อ้อมไปได้โชคได้ลาภตรงที่อ้อมชอบเอาข้าวไปให้น้องหมานะคะ อ้อมก็เคยลงคลิปไปอยู่นะคะ ที่น้องหมาเขาออกลูกนะคะ แล้วก็อ้อมเอาข้าวไปให้น้องหมาไปกับน้อง แล้วก็พี่อีกคนนึงนะคะ แล้วก็ตรงนั้นอาจจะมีต้นโพนะคะเพื่อนๆมีต้นไม้ใหญ่เมื่อวานอ้อมก็เลย ไปจุดธูปนะคะ ธูปที่มีตัวเลขสามตัวค่ะ จุดธูปขอโชคขอลาภกับท่าน เพราะว่าอ้อมคิดว่า อ้อมเอาข้าวไปให้น้องหมาบ่อยๆอ่ะก็คือว่ามันเป็นบุญเนาะเพราะว่าพออ้อมเอาข้าวให้น้องหมาเสร็จอ้อมก็ได้อุทิศบุญกุศลนะคะ ให้กับเจ้าที่เจ้าทางให้กับรุกขเทวดาแม่นางไม้ตรงบริเวณตรงแถวๆนั้นที่สถิตอยู่ณแถวนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ท่านก็คงจะได้รับบุญกุศลส่วนนี้จากที่อ้อมส่งไปให้ท่านนะคะ อ้อมก็เลยลองไปจุดธูปดูไปขอโชคขอลาภกับท่าน แล้วท่านก็ให้โชคจริงๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอ้อมขอว่า ลูกอ่ะอยากจะได้เงินนำไปต่อยอด ถ้าเกิดลูกถูกหวยรวยเบอร์แล้วลูกก็จะได้นำเงินส่วนเนี้ยมาซื้ออาหารมาให้น้องหมาได้กินได้กินอิ่มกันหนำสำราญกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะอ่าแล้วก็เดี๋ยวอ้อมอ่ะจะนำจะนำอาหารคาวหวานมาถวายให้เหล้ายาปลาปิ้งมาถวายให้ตามกำลังทรัพย์ที่ลูกถูกหวยว่าจะ ได้เงินเท่าไหร่ถ้าเกิดถูกเยอะก็คือจะถวายเยอะอย่างนี้นะคะ อ้อมก็ถูก โต๊ดสามตัวนะคะ อ้อมถูกเลขโต๊ดสามตัวนะคะ ก็ได้ก็พอประมาณนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มันไม่น่าจะทันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าการที่จะนำของมาถวายแก้บนให้ท่านคือเราจะต้องมีหนึ่งละของไหว้เป็นอาหารเหล้ายาปลาปิ้งของคาวหวาน แล้วก็ ต้องมีโต๊ะด้วยนะคะ ต้องมีโต๊ะมาตั้งให้ท่านเนาะ แต่พอดีรถยนต์ของอ้อมไม่อยู่นะคะ วันนี้มันเอาของมาถวายให้เขาลำบาก อ้อมก็เลยว่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อมจะนำของมาถวายเป็นการแก้บนให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณตรงที่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้อมก็จะลงคลิปให้ดูอีกรอบนึง แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของอ้อมด้วยพอดีเลยนะคะ ก็ถือว่ามีโชคมีลาภช่วงวันเกิดพอดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เอ็นดูเนาะ เขาก็เห็นเรา หมั่นมาทำความดีทำความชอบเนาะ เอาข้าวให้หมาจรจัดกินนะคะเพื่อนๆ ท่านก็เลยให้โชคให้ลาภเรานะคะเพื่อนๆ อ้อมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะที่ว่าเอาข้าวให้หมา แต่อ้อมเอามาให้ประจำนะคะเพื่อนๆ อ้อมยังเอาข้าวมาให้น้องหมากินแทบทุกวัน คือเป็นสิ่งที่อ้อมทำไม่เคยขาดนะคะ เพราะว่าอ้อมสงสารเขา อ้อมก็เลยอยากเอามาให้เขาได้กินให้อิ่มนะคะ ส่วนจุดธูปขอโชคขอลาภนี้อ้อมก็เพิ่งเคยจุดเป็นครั้งแรกเลยค่ะเพื่อนๆ อ้อมไม่เคยจุดขอนะคะ เพิ่งครั้งแรกที่อ้อมจุดขอค่ะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภจริงๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ อ้อมจะนำของมาถวายแก้บนให้รุกขเทวดาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่นี้นะคะ พรุ่งนี้อ้อมจะลงคลิปให้ดูใหม่นะคะ